สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องยาม สิบโมง สิบโมงเช้าครับผม ลมว่อยๆ ยังบ่ทันเห็นแสงแดดอยู่พี่น้อง อากาศเปลี่ยน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับผม บ่ได้ไปไสเลี้ยงแต่ควายก็ เลยบ่ได้ไปหาถ่ายเฮ็ดคลิป ก็สิเฮ็ดแต่คลิปเลี้ยงควายหลายก็พี่น้องก็ เบิ่งแต่อันเก่าหลายก็บ่มีคนอยากเข้ามาเบิ่งคลิปครับผม โดนเลยพี่น้องคลิปบ่ได้ลง บ่ได้ลงต่อเนื่องเลย ผ่านกดก็สิผ่านยาก ย้านมันขาดช่วงโดนก็เลยมาลงไว้ซะก่อนจักคลิปหนึ่งครับผม มื้อนี้ เอาอัน อิหยังเอาล่ะกับเหล็กครับผม กับเหล็ก มาดักหนู ดักหนูในไอ้ ป่าแซง เพราะว่าเมื่อวานนี้ย่างพาป่าแซงมา เห็นขวยหนู มันออกหากินเต็มอยู่ครับผม ผู้ที่เขาเจ้ามาหาดักหนูเขาเจ้าก็บ่มาแล้วช่วงนี้ หนูมันก็ หาขวัดกินในหากแซง ขวดเต็มอยู่ครับผม มื้อนี้ก็เลยสิมาลองมาดักลองเบิ่ง พุ่นล่ะพี่น้องป่าแซงพุ่น เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่น เวลาเอาควายไปมัดพุ่นล่ะครับผม จังสิได้มาดัก มาดักตอนนี้มันก็ดักบ่ทันได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าฝ้ายนี่เขาเจ้าฉีดยานี่ เดี๋ยวจะเข้าไปดักไอ้หนูในป่าแซงเนี่ย เดี๋ยวควายมันจะข้ามมากินหญ้าที่เขาฉีดยา ก็เลยต้องเอาควายไปมัดซะก่อน นี่แหละพี่น้องอยู่ในป่าแซงนี่แหละ เนี่ยป่าที่เห็นเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ นี่แหละครับหนูอยู่ในป่านี่แหละ ว่านยางพามาเห็นหลายอยู่ บ่ได้เอามาหลายดอกพี่น้องเอามาสิบหลังมือนี่ เหยื่อก็บ่มี เสี่ยวหมักไหม้มาใส่ จักมันสิกินบ่กินดอก เอาละครับ เลี้ยงควายไว้จักวางจะเข้าพุ่นละ มัดควายพุ่น จักวางจะเข้าพุ่นพี่น้องจังสิได้มาดัก มัดควายไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาดักหนู ดักไว้แต่ตอนนี้แหละ ลบขนาดครับผม นี่แหละพี่น้องปลาแซง ดักในนี่แหละ ไปใจพี่น้องเบิ่ง มองที่ที่ไปหาดัก ปลาแซงล้วนๆเลยครับผม ดูนะพี่น้อง หนูมันอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่ในในนี่แหละ ปลานี่แหละ เนี่ยหา หากินน้ำมันนี่แหละพี่น้อง ดักไปเลยครับผม เนี่ยทำไมมันหาขวดกินเยอะนะ นี่หาขวดกินเยอะนะ โอ้ยที่ดักไว้นี่แหละ ดักแบบ ดักกระจายไปเลย มันบ่เห็นขวยมันได้พี่น้องโอ้ ขวยมันอยู่ใส่มันก็บ่เห็นแต่ว่า สิดักแบบที่ว่า ดัก ดักข้าวไว้เลย นี่ครับพี่น้อง แล้วก็นี่อันเนี้ย มาไอ้ นอนไข่ แล้วก็นี่น้ำเดินนี่แหละ มัดเชือกไว้ความ กันมันหาย ดักไว้แล้วพี่น้อง ใส่เงี้ยไว้แล้ว กล้องบ่ชัดครับผม เช็ดหน้ากล้องขึ้นมาก่อน เนี่ย เอ้าหมาก็เข้าไปพ่อหมาบ้านนี้ออกมาก่อน ไปสิดักไว้ทั้งพุ่นครับผม ใส่เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ละ กระดาษไม้ใบขาวๆคุณ นี่มองหนึ่งโอ้นมองหนึ่ง กระดาษขาวๆคุณ ใส่ไว้เก้าหลังครับผม ทั้งนี้ก็มีด้วยกันแหละพี่น้อง เป็นปลาแซง อยู่ทั่วไปเลย ข้างนอกนี่ก็มีแต่ว่าบ่ได้ใส่ครับ ใส่แต่อยู่ข้างในพุ่น กระดาษขาวๆพุ่นละ ตอนนี้ก็ห้าโมงครับผม ห้าโมงเช้า ว่างช่วงนี้ครับผม มีเวลาใส่ช่วงนี้ก็เลยใส่ไป พุ่นละพี่น้องปลาแซงเบิ่งเอาเลย กว้างขนาดนี้ปลาแซง ปลาบักไง เพิ่นน่ะ กระดาษขาวๆเห็นอยู่ไกลๆพุ่นแม่นหมดแล้วครับ พุ่นนั่งอยู่ทางพุ่น พุ่นละครับผม อื่นพุ่นละ เมื่อรุ่นมายามน้ำกัน สามโมงครึ่งแล้วครับผม สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีกว่าแล้ว อากาศเริ่มเย็นใจจ่อยแล้ว จะได้ ไล่ควายต้อนกลับเข้าคอกครับผม มันค่ำมาแล้วมันหนาว ควายลงกินน้ำ กินน้ำคืนจากสระแล้วก็ ต้อนกลับเลย เจ้าที่ไปฮอดคอกก็สี่โมงกว่าพุ่นละวะ นี่นี่ก็ นอนน้ำอยู่ เจ้าที่ขึ้นจากน้ำโดนเติบพุ่นละ ปลามีอยู่ได้พี่น้องนี่ปลาหลายอยู่ บ่ได้มาหา กินน้ำเที่ยที่สองนี่แหละ บ่ายสามกินน้ำเที่ยสอง กินน้ำเที่ยแรกหัน เที่ยง เที่ยงพอดีกินน้ำมันบ่แดด บ่แดดก็เลยบ่ค่อยหิวน้ำ แสงแดดก็บ่ฮ้อนแล้ว พออุ่นๆนี่ล่ะแสงแดดพี่น้อง บ่ได้เอาหม้อมาใส่น้ำพี่น้อง คันเอาหม้อมาใส่ก็สิไคอยู่ พอได้ปลากินอยู่ เอามาใส่บ่ได้มันหนาวมันบ่กล้าลงน้ำครับผม อากาศหนาวก็เลยบ่บ่ได้เอามา มันร้อนพอแหละจึงสิเอามา บรรยากาศยามแลงๆครับผม ไล่ควายเข้าคอกกันพี่น้อง ห้าโมงแล้ว ย่างต่ำป่าไม้ป่าไหลไปแล้ว ทางเก่าอีกเหรอ บ่แม่นทางเขาเด้นี่ เขาก็ลัดมาสิ ไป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  ไปแม่ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ คอกอยู่ในพุ่นล่ะ แต่หมุนมาเถอะชีพ ไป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  ไป เออคอก ไปแม่ไปแม่ไปแม่เข้าไปแม่ เข้าไปแม่ บ่เข้าเลยเลยนี่ตัวไปก้อนก็ได้ เข้าไปแม่เข้าไปแม่ ไปแม่ นั่นนั่นนั่น นั่น ตัวเข้าไปก้อนอะไล่ส้น โอ้ ตอนควายเขาคอกแล้วพี่น้อง เขาไปมัดควายก่อนครับผม ไม้ไผ่มีแต่หนาม สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไปสำนี้ครับผม ควายเขาคอกแล้ว มัดควายแล้วก็จะได้กลับบ้าน นานๆจังได้เฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ สวัสดีครับผมลาไปก่อนพี่น้อง พบกันคลิปต่อไป